สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ
ทำแบบอินโฟกราฟิกแบบนี้ใน PowerPoint นะคะ ให้เราลองไปหัดทำดูนะครูจะออกแบบให้ดูเหมือนอันแรกเลยนะคะ นั่นก็คือเราไปที่ insert เราก็ไปหาสี่เหลี่ยมมานะคะ สี่เหลี่ยม อันที่สองนะคะ ลากยาวไปหน่อยนึงแล้วก็ให้มันซ้อนๆกันหน่อยนะข้างล่างก็ตรงนี้หน่อยนึงนะคะ แล้วก็มีอันเล็กๆอันนึงด้วยอันเล็กๆนี้จะต้องวางอยู่ในระนาบเดียวกันกับอันแรกเลยนะ วิธีการลงสี อันนี้อันเล็กอันแรกอันที่สามอ่ะต้องสีเดียวกันนะคะเป็นสีขาว อันนี้ก็ทำเป็นสีอื่นนะหรือจะเอาสีฟ้านี่ก็ได้เอาไปดูสีมาทำง่ายๆเหมือนเวลาเราทำงานอย่างอื่นทีนี้เส้นของรูปร่างก็ no outline ไปเลยนะคะ เพิ่มแสงเงาให้มันหน่อยนึงนะเพื่อที่จะให้มันชัดขึ้น อันนี้ก็เหมือนกันนะคะทำแบบนิดนึงนะคะกล่องข้อความก็เป็นเทคเลยนะ อันนี้สปอตครูเขียนไว้สีฟอนต์นะคะ สีดำฟอนต์ก็อันนี้แล้วกันนะ อันนี้ลากไปสั้นๆหน่อยนึงข้างหน้าเลขหนึ่งก็เหมือนกันเลยนะคะ insert text box ของข้อความนะเป็นเลขหนึ่งนำมาวางแล้วทีนี้ไอคอนตรงนี้ให้ไปที่ครูจะลิงก์มาจากออนไลน์เลยแล้วครูก็จะพิมพ์สี่เหลี่ยมมนแบบนี้นะคะ ทีนี้ฐานของมันก็เช่นกันใช้สี่เหลี่ยมเหมือนเดิมฐานนะคะเราสามารถทำเองได้ง่ายๆไม่ใช่เหมือนกันนะทีนี้ด้านบนก็ใช้วงกลมนะคะมาวางไว้แบบนี้ก่อนเนาะเสร็จแล้วก็วงกลมเช่นกัน แต่ว่าเป็นวงรีไปเติมใหม่มาแล้วกันไปอีกอันนึงนะคะ มันมีเส้นของรูปร่างเหมือนกันนะทีนี้ก็เติมสีให้มันนะคะ ก็เป็นสีดำ ทีนี้ในเรื่องของป้าย ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูเนาะแบบนี้ แล้วก็ไป insert สามเหลี่ยมมาหนึ่งอัน ปรับขนาด แล้วแต่ว่าเราจะให้หัวป้ายมันแบบสั้นยาวแล้วก็ลากให้มันแบบพอดี balance กับสี่เหลี่ยมข้างล่าง วางดูว่าเท่ากันยังนะ ขยับก็ปรับให้มันโอเคกันนะคะ แล้วก็เส้นกรอบก็เหมือนเดิม เส้นรูปร่างนะไม่มีนะคะ อะไรไปเสร็จแล้วก็ให้เราเปิดรูปเนี่ยอันนี้นะพลิกมา ทีนี้ก็ใส่สีเป็นสีดำนะคะพอใส่สีเป็นสีดำปุ๊บให้เราไปเลือก shape outline เนี่ยใหม่ก็คือเส้นกรอบของมันรูปร่างนี้นะเป็นสีขาว เพิ่มเส้นให้มันชัดหน่อยนึงก็เป็นสัก 2.4 ก็ได้นะคะ หรือว่าโอเคทีนี้เราสามารถปรับขนาดให้มันได้ เราก็จะนำไปวางด้านหลังเสานะ ก็คือแบบนี้ ปรับขนาดได้หมดเลย จะเล็กจะใหญ่ สั้นยาวเนาะ นะคะแล้วก็ใส่ข้อความเหมือนเดิมเขียนเลยว่าโรงอาหารโรงจอดรถแผนกวิชาอะไรเปลี่ยนสีให้มันเห็นชัดๆก็เป็นสีขาวตัวหนาตัวอะไรก็ว่าไปนะคะจะมี slash อะไรก็แล้วแต่เราอันนี้ก็คือที่เป็นเสาธงหรือว่าเสาป้ายนั่นเองนะคะ มาในเรื่องของสไลด์ที่3สไลด์ที่3อันเนี้ยครูขอขึ้นเป็นสไลด์ใหม่นะคะสไลด์หนึ่งแล้วก็ใส่สีพื้นหลังไปก่อนนะ จะได้แบบเห็นได้ชัด ทีนี้มันง่ายง่ายๆก็ไปเลือกเป็นส่วนกลมมาเลือกใหญ่เรียงไปเลยนะคะวางให้มันแบบกี่กลางหนึ่งก็คือซ้ายขวาซ้ายขวาแบบให้ขนาดมันไม่ต้องเท่ากันนะคะมันแบบประมาณนี้เนาะทีนี้ก็ไป insert สี่เหลี่ยมคางหมูนี่มาปิดไปได้เลยนะคะแล้วก็ให้วางให้อยู่ข้างหลังข้อความ เส้นก็ไม่มีเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เพิ่มเงาให้มันหน่อยหนึ่ง จะได้ชัดขึ้นมา ใส่สี อันนี้เราก็ใส่ข้อความนะ ครูคิดว่าเราทำได้แน่นอนนะคะ นี่ก็คือเป็นวิชากราฟิกที่ว่าต้องใช้ใน PowerPoint เหมือนกันนะคะ โอเคเนาะ